หนูค่าเลือดต่ำเป็นอันตรายกับน้องไหมคะ 23 สัปดาห์ ค่าเลือดต่ำก็คือซีดใช่ไหมคะ คือภาวะซีดเนี่ยมันไม่ได้เป็นอันตรายกับน้องนะ ถึงคุณแม่จะซีดจนแทบแย่เลยก็ไม่ได้อันตรายกับน้องนะคะ เพราะน้องเขาจะมีความสามารถนะในการดึงเหล็กของคุณแม่สูงมาก ต่อให้ซีดยังไงน้องเขาก็ดึงมาใช้ได้ ไม่ต้องกลัวอันตรายกับน้อง แต่มันจะอันตรายกับคุณแม่เองนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หัวใจเนี่ยทำงานหนักขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณแม่คลอดน้องนะคะ ความทนทานในการเสียเลือดเนี่ยจะน้อยนะคะ มีโอกาสสูงที่ว่าเสียเลือดแค่นิดเดียวเนี่ยหัวใจคุณแม่ก็จะวายได้แล้ว เพราะว่าเขาทำงานมาหนักตั้งนานแล้วนะคะ แล้วพอหลังคลอดเนี่ยพอเราเสียเลือดนิดนึงเขาปรับตัวไม่ทันนะคะ ก็มีโอกาสเสียเลือดนิดเดียวก็ หัวใจก็วายได้ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอแนะนำว่าพยายามนะคะ ให้ค่าเลือดเนี่ยอย่างน้อยๆเลยนะ ก็คือเกิน 30% ขึ้นไปในช่วงที่เราคลอดนะคะเนาะ
ซินเซีย เพื่อสุขภาพคุณแม่หลัง